สวัสดีครับ รอบนี้เดี๋ยวไป เขาหลวงนครครับ สันเครื่องบินตกครับผม นี่ครับ มาเริ่มที่น้ำตกพรหมโลกนะครับผม 4 วัน 3 คืนครับ ใครเอารถมาก็มา ไปจอดไว้ข้างล่างนะครับ มีคนเฝ้า จอดตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ว่านี่ เดี๋ยวกิ่งไม้จะหักใส่ครับ 10:40ครับ เริ่มเดินครับผม พี่มีน้ำทุกแคมป์ใช่ไหมครับพี่
มีทุกแคมป์ครับ
แล้ววันไหนที่ต้องเตรียมน้ำนะพี่
มีทุกแคมป์แต่ว่าสองกับน้ำต้องสองกับสามต้องเตรียมน้ำมันระหว่างเดินอ่ะมันไม่มีน้ำ
คือ
วันที่สองกับวันที่สาม
อ๋อ2 วันเลยพี่
มันก็ไปประมาณครึ่งทางมันต้องกรอกน้ำไป แล้วก็มีน้ำอีกทีถึงแคมป์ประมาณนั้นอ่ะ
2 วันใช่ไหมครับ
มันไม่กัด มันไม่ขาดขนาดนั้นหรอก แป๊บเดียว ช่วงไม่มีน้ำประมาณ4 โลได้มั้ง
อ๋อ4 กิโล วันที่2กับ3ก็พรุ่งนี้ดิพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่ว่าเจ้าที่ก็จะบอกว่าจะจุดไหนเป็นน้ำจุดสุดท้ายมันนั่นแหละ
อ๋อได้พี่ แต่ที่แคมป์มีน้ำพร้อมเรียบร้อย
ใช่นอนกลางน้ำเลย
ครับพี่
กระโดด
เจอตะตอครับ
อ๋อนั่น
<laughs> เจอตะตอครับผมฮะ โอ้มีเกียรติกินแล้ว
ไปเลยไป
เอาป่ะเอาป่ะล่ะ
โอ้ยเด็ดเดี๋ยวเขาเก็บไปไหนนะ
มาอย่างมาเลยเรา
เดี๋ยวนะเนี่ย หนูมาถูกไหมเนี่ย
ถูกไปเลย นั่นแหละ ค่อยๆไป ค้างนานเดี๋ยวมันหัก <laughs> ไป ผ่านสวนทุเรียนครับผม เดินมา
ทั้งหมดอ่ะ
ประมาณ2 ชั่วโมงครับผม ข้ามน้ำครับ ก็
ขึ้นไปเลย
เดินเลียบน้ำครับผม เดี๋ยวข้ามไปเดินฝั่งโน้น
ขึ้นไปเลยไม่ลื่น
เดี๋ยวดูคนตกน้ำก่อนครับ
ขึ้นไปเลย ไปเลย ใจเย็นใจเย็น ขึ้น
เดินจะ <coughs> 3 ชั่วโมงแล้วครับ อันนี้มาเดินด้าน เรียกไงด้านขวาแล้วกันครับผมของแม่น้ำ แต่ตะกี้พักไปครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่แม่น้ำเดิม น้ำตกนั่นแหละ เนินแรกครับ ประมาณ20 นาทีครับผม แล้วก็อีกเนินหนึ่ง คงจะขึ้นไปนู่นแหละ แล้วแกก็ว่าทางเรียบแล้วครับถึง ตอนนี้บ่าย 3:17 นาที นี่ต้นไม้ใหญ่ครับผม สูงลิบเลย 4:20ครับถึงแล้วครับผม แคมป์แรก นี่ครับประมาณนี้ครับฝนตกด้วยไม่ได้ถ่าย ตะกี้เนิน2ก็ประมาณ20 นาทีครับผม แต่ว่าเดิน นานอยู่เดินประมาณครึ่งชั่วโมง40ครึ่งชั่วโมงถึง40 นาทีนะครับไม่ได้ดูไว้ ถึงแล้วครับผม โอเคครับ
ก็ปิรันย่าตก
มื้อเย็นครับ ย่างไก่อยู่ครับผมเดี๋ยวแต่ไก่ยังไม่สุกครับ
มีพริกน้ำปลาด้วยพริกน้ำปลาด้วย
เช้าวันที่2ครับผม ไก่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนครับยังไม่สุกครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเอาไปย่างคืนนี้ครับผม พี่นนท์ครับวันนี้เดินกี่กิโลเมตรครับผม
7 โลครับ7 โล
7 โลครับน่าจะถึงเย็นๆเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ครับผม
ขึ้นเขาไหมพี่วันนี้
ขึ้นชันเลยครับ
<laughs> เหรอชันด้วย
ใช่ครับวันนี้ทดสอบร่างกายครับ
7 กิโลด้วย
ใช่ชันแล้วก็อาจจะลื่นฝนตกหน่อย
มัน7 กิโลตลอดเลยไหมหรือมัน
ๆคือ 4 กิโลชันแล้วก็ตีลงประมาณ3
ที่ชันอะ
กิโล มันขึ้นมาที่
4 กิโลเลยพี่ไอ้อย่างเงี้ยนะ
ประมาณละ 3 กิโลกว่าๆ4 กิโลนะ
อย่างเงี้ยนะ
ใช่
โอ้งานเข้าแล้ว
มันก็ไปแบบไปที่สันเครื่องบินอ่ะพอหลังจากสันเครื่องบินสดแล้วก็ตีลง
ตีลงไปแคมป์
ใช่ ใช่
ขากลับต้องกลับทางเดิมเหมือนกันพี่อย่างนั้นนะ
มันจะอ้อมอีกเส้นหนึ่งไปเส้นปะการัง แล้วก็มาชนที่สันเครื่องบินแต่ไม่
อ๋อ ไม่ต้องขึ้นแล้ว
ใช่ตีขึ้นมา
อ๋อ
ขึ้นจากปะการัง
ครับ
แล้วขึ้นมาชนที่สันเครื่องบินแล้วก็ตีลงทางเดิม มันจะไม่ซ้ำอยู่ วันนี้กับพรุ่งนี้ครึ่งวัน
โอเคครับผมขอบคุณครับพี่นนท์ครับ
ใช่ ครับ สูงอยู่ตั้งแต่ว่าตอนนี้อะไร
9:50ครับออกเดินครับผม ข้ามน้ำครับ เมื่อวานข้าม 4-5 รอบได้ ข้ามไปข้ามมา
แต่ตั้งก็จะตั้งแต่ตั้ง
ถ่ายไปเลยก็เดินไปเลยถ่ายไปเลย
ไอ้ยาเดินดีเลย
น้ำสุดท้ายครับ
รอจริงไหนว่าเขาไม่รอจริง
แล้วน้ำมีคีตรงไหนครับพี่ ขึ้นยอดถึงยอดเลยใช่ไหม เย็นนู้นนะให้น้ำอีกทีโอ้ ครับเตรียมน้ำให้ดีครับ เดินมาจะ2 ชั่วโมงแล้วครับ นี่ขึ้นสันแล้ว บ่าย 45ครับ ถ้ากับว่าเดินมา4 ชั่วโมงเอง <laughs> กินข้าวครับผม นี่ครับสันหัวใจครับ เพราะหินก้อนนี้แน่เลย ใช่ไหมพี่ นี่ครับที่มาของสันหัวใจครับ เดี๋ยวจะเอาไปแอบครับคนอื่นได้ไม่ต้องเห็น <laughs> พูดเล่นนะครับเดี๋ยวดราม่า <laughs> เดี๋ยวรถทัวร์มาจอดอีก ป่าโบราณครับผม กินข้าวครับ
ต้องล้างมันหน่อยนิดนึงเดี๋ยวมันจะเสีย
พี่พอเราลงไป800นี่มัน ต้องเดินทางเรียบอีกเท่าไหร่พี่ ถึงแคมป์
ไปที่ไหนก่อน
ไปแคมป์เนี่ย
ไปจากเอาจากนี้ไป400ไปเจอสันเครื่องบิน ไปลงจากสันเครื่องบินไปที่แคมป์ประมาณ3 กิโลกว่า
3 กิโลทางเรียบ
ทางเป็นเนินนิดๆลงไปแล้วเรื่อยๆไต่ระดับ แต่ไม่สุกไม่ชันแล้ว เป็นโคกเก่าๆเล็กๆไป
ก็ลงนี้400 เมตร ไอ้ระดับความสูง400ไป 900
ลง 900ประมาณ450
900 แล้วก็
ใช่ตรงนั้นเขาเรียกน้ำตกลีลาสวรรค์
อะไรนะครับ
น้ำตกลีลาสวรรค์
ลีลาสวรรค์โอเคครับพี่
ใช่ที่แคมป์สอง
อันนี้สันหัวใจ
ใช่
ขอบคุณครับ
ครับผม
นิดนึงโอเคไปอีกนิดนึง อีกนิดนึงโอเคได้พอหันมา
จุดชมวิวครับ
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้จะบ่าย 3แล้วครับ
หนึ่งสอง
อ่ะไหนพี่อ่ะไหน
พรุ่งนี้ครับเราจะกลับทางนั้นครับ เราจะมาจะล่องข้างล่างเลยล่องน้ำ
เดินไปทางนู้นใช่ไหมครับ
ตอนพรุ่งนี้ครับตอนเช้าเราจะมาล่องนี้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วไต่มาตรงนี้
ไหนนี้
ใช่ครับ
โอ้
ใช่ครับนี่สัตว์บินใกล้ๆนี้แล้ว
โอ้
ดูความสูงก่อน
ชัวร์ครับ ก็คือพรุ่งนี้แคมป์จะอยู่หลังลูกนี้
ใช่ลูกนี้
หลังลูกนี้
ใช่ แล้วก็ล่องมาข้างล่าง
แล้วก็มาเดินตามร่องครับเห็นร่องไหมเห็นร่องไหม
น้ำข้างล่างจะเป็นน้ำ
ร่องนี้ร่องนี้ ร่องปื๊ดปื๊ดปื๊ด
แล้วน้ำตกสองอันนี้คือน้ำตกอะไร
ปื๊ด แล้วก็ไต่ขึ้นนี่ครับ
จำได้ไหม สุใหญ่
รุ่นครับ ยอดฝามีครับ
นี้
อันนี้พี่ยอดอะไรอันนี้ ยอดเขาอย่าบอกยอดเขานะ
ก็ไม่รู้กัน
เราไม่รู้ไม่เป็นไรอันนู้นยอดฝามีครับผม อันนี้ก็ไม่รู้ อ๋อนี่ยอดพรมโลกครับ
เดินมาทางด้านหลัง
พี่ชัยนี่ยอดพรมโลกครับพี่
ข้างหลังใช่ไหม
เขาล่วง
อันนั้นนะแล้วอันนี้พี่อันเนี้ย ไม่
ฝั่งนี้
อันนี้พี่พรมโลกใช่ไหม
ผมรู้ฝั่งนี้
อะไรครับพี่อันนี้
ฝั่งโน้
ไม่นะอันนี้ยอดอันนี้ชื่ออะไรพี่ ไม่อันหลังอะฝามีแต่อันเนี้ย
ไอ้เนี่ยที่อยู่
ข้างหน้านี่อะไรวะ นี่ส่งตัวอยู่ฝั่งนู้นฝั่งซ้าย ใช่ แล้วก็อยู่ข้างล่างนี่ไหม ไอ้นั่นมันพ้นแม่เลยตรงนี้ สั้น
เดินเลยนะ
นาทีสั้นสั้นเห็นไหม
อ๋อเป็นไปได้เป็นไปได้พี่
นั่นน่ะเป็นโค้ง อันนั้นเป็นก้นแม่เลย
แล้วเดินไปพรมโลกก็ต้องเดินไปทางนี้พรมโลกอยู่นี่ใช่ไหมโอเค ใช่แหละทางนั้นนะ แต่อันเนี้ยไม่รู้อะไรเนาะอันนี้เนาะ
หลุมพิษ
อันใหญ่ๆเนี่ย ไม่เป็นไร ดูน้ำตกดูน้ำตกแทนแล้วกันครับ
ไม่ได้ไป มันเป็นนั่นเป็น
บ่าย 3ครับถึงแล้วครับเครื่องบินครับ แอลบอกจะเอาล้อกลับบ้านนะครับ
3 2 1
เอาทั้งลำเลยเหรอแล้วว่าเอาแต่ล้อ
โอเคนั่งมุมเนี่ยดี
นี่เปล่าเขาโดนยิงหรือเปล่านะเป็นรูนะพี่
ไม่เห็นว่าตกแต่ว่าคือไม่มีใครบาดเจ็บอะไร
นะ
ไม่ได้มีใครตาย
แล้วใครมาเจาะเขาน่ะมันว่างเลยไงน่ะ
ยิงทำลายซากมากกว่าพี่ไม่กู้อ่ะ
ยิงเพื่อไม่ให้มันบินได้เงี้ยเหรอครับ
ไม่ให้เก็บกลับไป
ใช่
ให้ใครใช้
เฮ้ย
ถ้ากู้น่าจะใช้งบเยอะนะแต่ถ้าว่าเราทิ้งไว้หนึ่งการท่องเที่ยวมันก็จะ บูมขึ้น
พี่อ้นเข้าไปนั่งข้างในดิ นั่งขับข้างใน นานแล้วล่ะลำนี้ตั้งแต่ แต่ถ้าสื่อไปจริงกันต้องรู้
ผมถ่ายแล้ว เราเคยถ่ายบ้าง
เขา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เขายืนดูเฉย
นั่งแป๊บเดียวมาเต็มเลยนะ
ทากเหรอ
ทาก
เอาเหรออุ้ย
ยืนตรงนี้เต็ม
ชิงด้วย
4:35ครับผม เดินมาเท่ากับ สมมติว่าเดิน10 11 12 1 2 3 4เดินมา เอ๊ะ10 10 11 1 2 3 4 10 11 12 1 2 3 4 6 ชั่วโมงครับ6 ชั่วโมงครึ่ง ประมาณนะ ถ้าเป๊ะๆก็คือ6 ชั่วโมงกับอีก 10 20 1 ชั่วโมงกับอีก40เอ้ย6 ชั่วโมงกับอีก40 นาทีครับ นี่ถึงแคมป์แล้ว ทากเยอะครับตรงนี้ กัดหัวด้วย เมื่อวานทากน้อย ตรงกลางไว้นี้เลย ของกองกลางครับออกมาก่อนนะครับสไลด์หายไปแล้วครับอันหนึ่ง สกอตไบรท์กับสไลด์หายไปแล้วครับ นี่ครับแคมป์เป็นอย่างนี้ครับ โอเคครับว่ากันพรุ่งนี้ นี่ครับแคมป์อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้มีน้ำตกด้วย นี่ เป็นสองสายน้ำมาเจอกันครับผม ตรงนี้กระโดดน้ำได้ครับตรงนี้น้ำลึกครับ นี่น้ำลึก กระโดดจากแถวนู้นครับ นี่แคมป์ วันนี้คืน2ครับวันนี้ เช้าวันที่3ครับ 10 โมงแล้วครับอันนี้น้ำตกลีลาสวรรค์ครับผมเดี๋ยวกลับทางเดิมครับวันนี้ นี่แคมป์ นี่พี่นนท์รออยู่ครับเดี๋ยวไปทางนี้ครับ เดินขึ้นมาประมาณ40 นาทีครับ 1,085 เอ้ย 1,058 นี่ครับ เดี๋ยวข้ามไปเดินฝั่งนู้นครับผม
นี่มาดูฝั่งนี้สวย
ด้านล่างก็คือ น้ำตกลีลาสวรรค์นะครับ แต่ว่านู่นอยู่ไกลนะครับ นู่นนู่นหมอกไหลหมอกไหล
ใช่
เดี๋ยวเราข้ามไปเดินฝั่งนี้นะพี่
เนี่ยตามร่องนะ
อ๋อเขาล่องไอ้ยึกๆเมื่อวานใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดินตามล่องไปครับ 11 โมงแล้วครับผม อ่างอากุชิเขาครับผม พี่นนท์บอกว่า แช่น้ำได้ ใส่ปิ๊ง น้ำตกเล็กๆตลอดทางเลยครับผม เยอะครับ สวยครับผม หมอกลง นี่ครับ มาทะลุเมื่อวานที่จุดชมวิวตรงนั้นนะครับผมที่ว่ามองลงมาได้เห็นน้ำคดๆนะครับนั่นแหละครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นตรงนี้ เลาะขึ้นไป อันนี้ผาปะการังครับ ตรงนี้ ตอนนี้ เที่ยงเอ้ย 11:45ครับ นั่นครับขึ้นไปแถวนั้นครับผม ไกลแล้ว นี่ครับ กลับมาเครื่องบินตกแล้วครับผม ทีนี้ก็ย้อนเส้นทางเดิมครับ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน นั่นครับ เดากันว่าเครื่องบินชนหน้าผาตรงนั้นครับผม แต่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไปสืบกันเอาเองครับ ใครอยากรู้ นี่ก็จุดชมวิวครับที่มาเมื่อวาน ตรงนั้นก็ที่เดินกันมาครับนั่นปื๊ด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 แล้วมาขึ้นตรงนี้ ขณะนี้ บ่ายโมง 15ครับ บ่าย 3:40ครับ เข้าทางเรียบแล้วครับผม อีกประมาณ3 กิโลครับถึงแคมป์ ทางก็ไม่เรียบหรอกครับก็ทางถือว่าไม่ชันแล้ว ก็ความสูงอีกประมาณ อะไรเนี่ย อีกประมาณ100กว่าๆครับผม จากนี้ไต่ลงไปนิดเดียวแล้วครับ ลงมาจาก ประมาณ 1,350 ครับ ตอนนี้800 890 จะลงไปที่720ก็170โอ้เยอะอยู่3 กิโลครับผมระยะทาง โอ้นี่ต้นไม้ใหญ่ครับ ฝนตกด้วยครับผม นี่ครับทางประมาณนี้แหละ ถึงแคมป์แล้วครับ 4:20ครับ จริงๆไม่ถึงหรอกครับเมื่อกี้ นั่งคอยกันนานเลย โอเคครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ นี่ครับแคมป์ เช้าวันที่4ครับผม 10 โมงครับออกเดินครับผม กลับ ทางเดิม ทางก็ประมาณนี้ครับนี่แหละ เหมือนทั่วไปแหละ ประมาณ1 ชั่วโมงครับจะลงมาถึงทับกาวา นี่ครับสังเกตต้นไม้นี่แล้วกัน จุดที่วันแรกพักกินข้าวครับผม ขาลงครับประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งครับผม เจอกันใหม่ครับ